ไม่
ไม่มีอะไรหรอกใส่ไปเถอะนี่
ไม่ มันมีอุกกาบาตไม่ชน
เกสกายเห็นไงอุ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเก๋
ตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่
วัน
IMAX VR ค่ะที่พารากอน
อ๋อ
ซีนีเพล็กซ์ชั้น 5 สยามพารากอนนะคะเดี๋ยว
โอเคค่ะ เดี๋ยวเมื่อคลิปที่แล้วเราเล่นยิงไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ Deadwood Mansion นะคะ
Deadwood Mansion นะสนุกไหมคะ
มันตื่นตาตื่นใจกรี๊ดสนั่นมากเลย
ซึ่ง อันนั้นเนี่ยเขาไม่ให้อนุญาตให้เด็กเล่นแต่ว่าอันนี้เขาอนุญาตแล้วค่ะเป็นเกมอะไรคะ
ใช่ค่ะ
Space Flight นะฮะ
เป็นเกม Space Flight ค่ะ
Space Flight
เหมือน
ค่ะอุ้ยมีเก้าอี้ด้วยค่ะ
น่ากลัว
มาม้ามานั่งตรงกลางหน่อยเป็นที่พึ่งให้เด็กๆหน่อย
อ่ะเกณฑ์นั่งนี่ ไม่แหละเกณฑ์นั่งได้
เหรอโอเค
ยังไงก็ต้องแยกกันอยู่
<laughs> อุ้ยเกตกายใส่แล้วค่ะตอนนี้
นี่ป๊าจอนั้นของหนู
ไหนเขาจะอ๋อดูตรงนี้ได้เหรอ
ใช่จอที่เขย่า
ฮะ อ๋อเนี่ยเหรอคะ ใช่ไหมอ๋อจะได้รู้ว่าใส่แล้วเห็นอะไรอยู่ใช่ไหมอ๋อนี่นะครับ เกมเราที่เราจะเล่นนะครับที่เด็กๆจะเล่นนี่คือ Space Flight Orbital
โอ้ยหนูเหมือนอยู่
Emergency นะฮะ
ไม่เห็นเท้าหนู
กลัวเหรอ
ไม่มีต้น
กลัว
ใส่กายไม่ต้องกลัวมันเล่น
กายเหมือนเล่นไอรอนแมน
เหมือนเล่นไอรอนแมนอ่ะ
ไม่น่ากลัวสนุกใส่ไปเลยน้องกายอย่าไปกลัว
มาแกล้งน้องให้
เห็นอะไรครับ
มันเห็น
เห็นอะไรครับ
มันไม่ล็อกใช่ไหม
เอ๊ะไม่รัดมากค่ะ
ไม่รัดมากมาไม้เห็นอะไรบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
มาเห็นวิวข้างทางอยู่ในห้องห้องหนึ่งที่เป็นปูน
น้องกายอย่าลุกอย่าลุก
อ๋อ
ไม้
เอาให้นั่งให้นั่งไว้
มีของเล่นวางอยู่ในตู้ข้างใน
มีของเล่นวางด้วยเหรอคะ
ใช่
ยานอวกาศแบบไหนกันคะเกสเห็นอะไรบ้าง
ตกแต่งบ้าน
ฮะหนูมองไม่เห็นเลย
เกส ไม่เห็นอะไรเลยเหรอคะ
เอาจุดเล็กๆไปวางไว้จุดสีเขียวใหญ่ๆค่ะ แล้วก็ค้างไว้โอเค
สีเขียวใหญ่ไหนคะ
ค้างไว้
ค้างไว้ค่ะ
ค้างไว้ก่อนนะคะ
อ๋อเจอสเปซไฟ
น้องกายน้องกายน้องกายเห็นจุดสีขาวไหม
น้องไก่ตัวสีขาว
เอาจุดสีขาวเล็กๆไปวางจุด
แขน
มีการตั้งค่านะฮะตั้งค่าวางอ่ะ
ใหญ่ๆ
ตอนนี้ทุกคนเห็นแล้วอ่ะอันนี้ฝั่งนี้จอนี้ของน้องเกสเห็นแล้วค่ะ อันนี้มาม่าก็เห็นแล้วนะ
ก่อนยังเดี๋ยวรอ
อย่า
จับมือมาม่า
เร็วใส่เร็ว
อยู่ในสนามบิน
อยู่ในสนามบิน
อยู่ในโรงจอดเครื่องบินอยู่ตอนนี้
ไปจะไปแล้วนะ
ไปยัง
ไม่พร้อม
ไม่มีอะไรหรอกใส่ไปเถอะนี่ enjoy ลูกเนี่ยมันจริงๆก็คือตรงนี้เองแค่นี้เองก็เห็นเครื่องบินข้างใน
จะได้เห็นเหมือนน้องอ๋อตอนนี้นะเรานั่งอยู่ในเคบินแล้วค่ะ
นี่ค่ะ อ๋อ
คนขับเครื่องบิน
เริ่มเข้ามาแล้วเร็วเร็วเร็วใส่ มาค่ะ มาม่าเห็นอะไรบ้างคะมาม่า
ตอนนี้นั่งอยู่ในเครื่อง cabin ค่ะ
ยานกำลังขึ้นแล้ว
อ๋อนี่สิ่งที่มาม่าเห็นเนี่ย
เก้าอี้สั่นเพราะว่าเขาสตาร์ทเครื่องบินอยู่
อ๋อสตาร์ทเครื่องบินจะออกแล้วค่ะ นี่ค่ะสิ่งที่เห็นค่ะ ที่เห็น
เครื่องบินกำลังขึ้นแล้วคะ
อ๋อ่ผสมจริงค่ะ
สมจริงมาก
ใส่ไปมันจะไปเล่นจะต้องใส่
โอ้ยหนูกลัว
เอาไปแล้วไปแล้วเอามา
น้องกายโอ้ยตอนนี้บินขึ้นท้องฟ้าใหญ่เลย
อ๋อสวยไหมคะ
ได้ท้องฟ้าหนูเห็น
เกสมองซ้ายมองขวาได้เลยนะ
<laughs> หนูเห็นยังไง เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ากลัวน่ากลัวเมื่อกี้มัน
ไม่มีอะไรเลยนี่เหมือนที่นั่งเครื่องบินนั่นแหละดูไป
เอาขึ้นไปบนอวกาศเลยน้องเกส
เกสมองไปทางซ้ายขวามองลงข้างล่างได้
อ๋อนี่ขึ้นมาละอ๋อ
นี่ไปกันคนละลำ
ไปคนละลำไปคนละลำ
พ้นจากโลกแล้วอ่ะ
ของใครของมัน
ลำเดียวกันป่ะ
ของน้องเกสอย่างนี้
อ๋อเป็นดาวเลยเหรอคะอ๋อน้องเกสเป็นดาว
ใช่เป็นท้องฟ้าอยู่แบบ
อ๋อ
ชั้นบรรยากาศ
โอ
ไปจับ้
นั่งข้างๆอยู่นี่อ่ะ
สวัสดี
ออกไปนอกโลกยังน้องกายออกนอกโลกแล้วออกแล้ว
ออกไปนอกโลกแล้วเห็น้ดาวเห็นพระอาทิตย์
โอ เห็นอะไรนะ
เห็นสวัส
พระอาทิตย์
ดีพระอาทิตย์
ค่ะเดียวค่ะเดียวแล้วแบบโอ้โหสวยจังเลย
อ๋อเนี่ยของกายเห็นอันนี้ดูสิน้องกายเห็นอะไรบ้าง
โอ้ย เหมือนเราคว่ำหน้าอยู่อ่ะ
มีอะไรตื่นเต้นแบบยิงๆอะไรนะฮะ
กัน
อันนี้ดูวิวค่ะดูวิว
อ๋อดูวิว
เป็นไรคะ
เกิดอะไรขึ้น
กลับด้านอีกแล้วมึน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 
นี่คนขับเขาพูดกับเราป่ะแอน
พูด
คนข้างๆอ่ะ
ของหนูพูด
หมายถึงว่าเรานั่งไปกับนักบินใช่ไหม
นี่เห็นอะไรบ้างอะไรครับมีอะไรมาเสิร์ฟอะ
มี M&M
M&M มีขนม
M&M มาเต็ม
อ๋อ อ๋อเนี่ยลอยอยู่ M&M อร่อยเลยแน่เลย โอ้โหนี่ฮะนี่ฮะโอ้ M&M ลอยค่ะอร่อยไหมคะกินได้ไหม ของกายยังไม่มา
อะไรนะ ก็
นะ
ไม่มันมีอุกกาบาตไม่ชน
อ้าวอุกกาบาตมาชนเหรอฮะ
ใช่โอ้ย
เอาเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เอออย่าโวยวายเยอะ
โอ้ย
เอา
โอ้ยมันชนใหญ่
เอาดูดิดูในข้างใน
กัปตันขับดีๆหน่อยดิ
ดูข้างในอ่ะเจ๊กายเห็นไงโอ้ย
โอ้ย
ไม่รู้จักอะไรมันน่ากลัว
อะไรอะไร
เมื่อกี้มันมี
โอ้ยก้อนใหญ่
หนูไปก่อนไหมอีกอ่ะ
เอาใส่ดิลูกไม่ใส่เลย
ขัดข้องแล้วค่ะเครื่องขัดข้องทำไงคะกัปตันคะ
จะตกไหมคะ
กัปตันจิ้มจิ้มจิ้ม
จิ้มจิ้ม
กัปตัน เดี๋ยวป้องกระโหลกเลยขับดีๆ
กายเครื่องเริ่มมีปัญหาละ
กัปตันขับรถดีๆสิขับรถดีๆสิ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น อ๋อนี่ของกายอ่ะเครื่องมีแล้วค่ะ
โอ๊ยบ่นอะไรนักหนา ไม่ได้ขึ้น
โอ้ยอุกกาบาตมาของกายอ่ะกายอุกกาบาตมา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่เครื่องพัง
มาแล้วมาแล้วโอ
โอ๊ยกั้ปตันลอย
กายเกิดอะไรขึ้นกายเล่าให้ฟังหน่อยเร็ว
แล้วกัปตันดีตัวหายไปแล้วอ่ะ กัปตันดีตัวหายไปแล้ว
ไหน เอากัปตันดีดตัวหายไปแล้ว
หายไปแล้วไปแล้ว
แล้วแอร์ทำไงอ่ะ
กัปตันมึงหายไปไหนเนี่ย แล้วไงปล่อยดิไว้อย่างงี้ ก้อนใหญ่มาแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็น เดี๋ยว
หนู
เกจะยุกเกจะโอเค
Oh no!
ตอนนี้นะ
มันเป็นที่นั่งลอยๆเลยกัปตันไปไหน
ตอนนี้ค่ะ ก็
เสียวมาก
สูงมาก
พอตอนที่มันลงไปแล้วมันเสียวตูดมากเลยอะ
เดี๋ยวตูดมากเลยกายเป็นไงกายเล่าให้ฟังหน่อยเดี๋ยว ฮะ
สนุกอะ
สนุกอ่ะสนุกแล้ว ดีดตัวออกมาหนีเลยเหรอ
กัปตันนะชิ่งก่อนคนแรกเลย
มาม้าเป็นไงเสียงดังสุดเลยรู้เปล่าหนู
กัปตันชิ่งก่อนคนแรกเลย
กรี๊ดแบบดังทั้งโรงหนังเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
ก็กัปตันน่ะหนีไปก่อนเลยอ่ะ
เป็นไง อันนี้สมจริงมากนะอินมาก
เราก็นึกว่ามันนี่
จริงกับตันอะ
นี่คนข้างๆเขาเปลี่ยนเกมมันเป็นเกมแอนเลยอ่ะเพราะต้องตื่นเต้นมากอ่ะ
เปล่าเราก็ใส่
เนี่ยคนนั้นอ่ะ
side effect ไงให้คนดูตื่นเต้นด้วยจริงๆมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น
จริงเหรอ
เดี๋ยวไม่แต่เมื่อกี้นี่จริงมากเลยนะเมื่อกี้ดูจริงมากเลยนะเจ๊เป็นไงฮะ
เป็นไงคะสนุกไหม เดี๋ยวคนข้างๆเปลี่ยนเกมมาตามแอนเลยเหรอ
เวลี่สนุก
บอกว่าทำไมเบบีมันกรี๊ดอะไรเนี่ย บอกอะไรเนี่ยตอนแรกนึกว่ามันต้องเสียวมากเลย อ่ะโอเคสนุกดีนะ
ใช่ค่ะก็ถ้าใครนะคะอยากมา
โอเค bye bye ค่ะ มาที่ IMAX VR นะคะ
สนุกสนุก แบบนี้ก็มาที่ IMAX VR ชั้น 5 สยาม
AIS ค่ะ bye bye ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
bye bye อ่ะพี่ปา bye bye ค่ะ จะเล่นอะไรฮะวันนี้
ไดโนเสาร์อ่ะ
ไดโนเสาร์เหรอคะ Life of Us เหรอครับ ที่ IMAX VR นะคะนี่น้องกายอยากจะเล่น เป็น Life of Us
ใช่เขาบอกว่าเป็นไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์นะ ดูซิเป็นไง
เขาเป็นไดโนเสาร์
ตรงนี้เล่นได้2คน
เขาบอกว่า
ค่ะต้องแต่งตัวก่อน
วิวัฒนาการ
แต่งตัวก่อน
ตัวนี้จะเป็นซักแท็ก
สะพายก่อนค่ะ
น้องจะรู้สึกว่ามีสั่น
วิวัฒนาการ
มีสั่นๆนิดนึงไม่ต้องกลัว
มีสั่นๆนิดนึงค่ะ โอเค
เดี๋ยวหนูขอดูก่อนนะว่ามันเป็นยังไงถ้าเกิดมันโอเคหนูก็จะเล่นไม่โอเคหนูก็จะ
<laughs> นี่ยังไม่เห็นอะไรนะนี่เขาใส่อยู่ อ่ะจะถอดออกมานะครับกาย
สั่นนิดนึงค่ะนี่เมื่อกี้กายรู้สึกแล้วสั่น
อันนี้มียิงอะไรไหมครับหรือว่า
ค่ะนี่จะมองภาพ
มองเฉยๆอ๋อมองภาพเฉยๆค่ะ
มีโอกาส
อันนี้
ตาม
ค่าเล่นครั้งละเท่าไหร่นะครับ
อันนี้วันนี้ราคา300
300 บาทนะโอเค
ใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะประมาณ8 นาที8 นาที
นะฮะ
กันหลุดมือนะคะ จับแน่นๆนะอย่าเพิ่งดึงออก หัวกระชับไหม
มองเห็นไหมครับ
กำมือกำมือก่อนกำมือก่อนกำมือก่อนโอเค
มีเสียงมาด้วย
เดี๋ยวจะไม่
มีเสียงหลายคนมากเลยนะ
ค่ะ พูดเสียงดังๆครับ พูดเสียงดังๆสวัสดีครับ
พูด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โบกมือครับโบกมือท้าทาย
ขวาครับ
นี่เขาเทสกันอยู่นะฮะโอ้มีตัวอะไรคะเนี่ย
กระต่ายพูดได้ฮัลโหล
ฮะ ฮัลโหล แตะแล้วโอ้นี่กายเห็นแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
มองไปรอบๆสิครับกายมีอะไรบ้าง
มีหนอน
ตัวอะไรมา ฮะ
ไอ้ตาย
มีตัวอะไรมา
อันนี้คือตัวอะไร
ไม่รู้อ่ะ หนูคิดว่าหนอน มีปลา
มีปลา
กลายเป็นปลา
กลายเป็นปลานี่ แล้วมีอะไรอีกครับ กายกำลังจะขึ้นจากน้ำใช่ไหม
มาจากน้ำ
ถ้ากายพูดนะมันจะขึ้นฟองสบู่ด้วยอ่ะ
ใช่
ไหนทำท่าดีๆสิ
อ้าว กายเดินได้ไหม ได้
เดินสิเดินสิ ไหนโอ้ยจริงๆด้วยไดโนเสาร์มา
กายเดินกลับ
โอ้ อะไรอะไร อะไรกายเจอไดโนเสาร์ถึงกับ ทำอะไรไม่ถูก
ได้แล้ว
อ้าว ใส่กลับมา
น่ากลัว
ใส่กลับมานะกลัวอะไรล่ะไม่มีอะไรเลยก็เดินชมไดโนเสาร์ธรรมดาเนี่ย
น่ากลัว
ทำอะไรอยู่ครับ
เป็นมังกร
อ๋อเป็นมังกรกระพือปีกอยู่เหรอ
โอ้ ปีกอยู่เหรอ
ใช่
อ๋อกระพือปีกใหญ่เลยไหนไหนขอดูวิว
มองไปรอบๆลูกจะได้เห็นเยอะๆเห็นอะไรบ้าง
โอ้นี่บินอยู่บนนี่นะ
ภูเขาอ่ะ
กายลองเดินดู
ปล่องไฟเหนือปล่องไฟ
เดิน
เดินไม่ได้เดินไม่ได้มันล็อกอยู่ลูก
ไปไหน หรอ
มองไว้ มองเฉยๆ
กระพือปีกกระพือปีกแล้วเดี๋ยวมังกรตกนะ
บินครับ
บินค่ะบินกลางแขนใหญ่ๆอ่ะ นี่ถ้าบินอ่ะเนี่ยเหมือนกระพือปีกเป็นไก่ตีปักปีกปับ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 เลย
มองไปที่อื่นๆเยอะๆลูกเห็นอะไรบ้างโอ้ยหิมะแล้วค่ะ
เห็นแต่ท้องฟ้า
เห็นแต่ท้องฟ้า
ใครเดินแล้วใครเดินแล้ว
ไปละ อุ้ยเจออะไรฮะต้นไม้เหรอครับกาย
ไปไหนอ่ะเหมือนกายจะเป็นเสือกายลองมองก้มลงไป
โอ้
โอ้นี่ต้นหญ้านะ มองขึ้นไปบนนั่งมองไม่บนนั่ง
แต่ว่าข้างล่าง
ล่างอ่ะมีเสือไหมมีเสือไหม
ไม่มี สนุกมาก
สนุกมากเลยเหรอครับ
เมื่อยตัว
เมื่อยตัว
เมื่อย
<laughs> ทำไมอ่ะมีเครื่องนวดหลังสั่นๆด้วยนะฮะ
โอ้โห
ฮะ
แอนต้องเข้าไปที่
เหงื่อเต็มตูดเลย
เงี้ย
ถ้าเป็นเพื่อนคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย